5. ฆาตรกรโรคจิตที่กฎหมายเอาผิดไม่ได้เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงของฆาตรกรที่มีสภาพจิตใจเหี้ยมโหดพวกเขาสามารถฆ่าคนได้อย่างไร้ความปราณีแต่มันกลับฟังดูน่าเหลือเชื่อที่พวกเขาสามารถรอดพ้นจากการรับโทษหน้าแดนประหารหรือไม่ต้องถูกจองจำไปตลอดชีวิตพวกเขาทั้งหมดนี้ ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระเสรีประปบบนร่วมกับคนทั่วไปทั้งนี้ก็เพราะกฎหมายไม่สามารถเอาผิดกับพวกเขาได้หรือเอาผิดได้ไม่เต็มที่ตามที่ควรจะเป็นอันดับที่5นิโคลายเซอร์มันกริฟฆาตรกรคนนี้มีประวัติการฆ่าที่ไม่ธรรมดานิโคลายเซอร์มนกริฟฆาตรกรต่อเนื่องเจ้าของฉายาไอคิวเล็ก เขาลงมือสังหารผู้คนเมื่อปี1980ที่คาสัตสสถานซึ่งในตอนนั้นยังคงเป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตโดยเขาจะหลอกล่อหญิงสาวเพื่อไปข่มขืนและฆ่าในป่าจากนั้นก็จะใช้อาวุธที่มีความคมกริบทำการตัดเฉือนฟันชำละเนื้อของหญิงสาวเอามากินสดๆหรือนำมาปรุงเป็นอาหารที่บ้านของเขานอกจากนี้เขามมกจะทำตัวเป็นผู้ชายใจดี ที่ชอบนำอาหารเมนูพิเศษไปเที่ยวแจกใจ่ายให้กับคนอื่นๆได้ลิ้มลองอีกด้วยตลอดช่วงระยะเวลา10ปีคาดว่าเขาได้ทำการลงมือสังหารเหยื่อที่เป็นหญิงสาวไปแล้วประมาณ50ถึง100รายซึ่งเมื่อนิโคลายถูกจับกลุ่มตัวได้ในเวลาต่อมาศาลได้ตัดสินว่าเขามีอาการป่วยทางจิตจึงสั่งให้ไปบำบัดอาการที่โรงพยาบาล แต่เขาก็สามารถหลบหนีออกมาได้ในปี1989ซึ่งในอีก2ปีถัดมาเขาก็ถูกจับกลุ่มตัวได้อีกครั้งและถูกส่งตัวกลับไปบำบัดร,รักษาอาการทางจิตต่อไปนิโคลายถูกปล่อยตัวเป็นอิสระในปี1994โดยไม่ต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายอาญาอีกเลยจากรายงานล่าสุดพบว่านิโคลายไปอาศัยอยู่กับญาติทางฝั่งยุโรปตะวันออกโดยไม่มีการระบุสถานที่อย่างชัดเจน ปัจจุบันนี้เขากลายเป็นชายชราวัยประมาณ60ปีที่เพื่อนบ้านมักจะพูดถึงเขาว่าคนคนนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ดูหน้าหลงไหลเขาเป็นคนพูดเก่งและเมื่อเขาเปิดเผยให้เห็นถึงรอยยิ้มก็จะได้เห็นฟันเหล็กทั่วทั้งปากของเขาด้วยเช่นกันอันดับที่4คาร่าโฮมอกา เธอคือฆาตรกรต่อเนื่องสาวชาวแคนาดาที่ร่วมมือกับแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าพ่อเบอร์นาร์โดให้เขาลงมือข่มขืนน้องสาวแท้ๆของตนเองและทำให้น้องสาวของเธอต้องจบชีวิตลงไปแต่พอแฟนหนุ่มของเธอก็ยังไม่ยอมหยุดความชั่วร้ายอยู่เพียงเท่านั้นเขายังบังคับให้เธอร่วมมือกันฆ่าเด็กสาววัยรุ่นอีกสรายโดยมีการบันทึกภาพทั้งหมดลงวิดีโอเทปเพื่อเก็บไว้ชื่นชมในภายหลังอีกด้วย ความวิปริตของพอเบอรนาโดถูกถ่ายทอดออกมาด้วยภาพบันทึกจากวิดีโอซึ่งเขาได้บันทึกภาพของเหยื่อสาวเอาไว้ในทุกอิริยาบถท,ทั้งในขั้นตอนการทรมานการข่มขืนและเซ็กวิษฐานไม่เว้นแม้แต่ภาพในขณะที่เหยื่อกําลังขับถ่ายเมื่อพวกเขาร่วมมือกันรทรมานเหยื่อจนสมใจแล้วก็จะลงมือฆ่ารัดคอและนำศพไปทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน แล้วการร่วมมือกันก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของเขาและเธอก็ได้สิ้นสุดลงในปี1993เมื่อคาร่าอดทนต่ออารมณ์รุนแรงของแฟนหนุ่มที่มักจะลงมือทุบตีเธอต่อไปไม่ไหวเธอจึงออกมาแฉถึงเรื่องราวอันชั่วร้ายทั้งหมดที่เขาและเธอได้เคยร่วมกันลงมือกระทํามาก่อนหน้านี้ให้กับทางเจ้าหน้าที่ตํารวจได้รับทราบจากคําให้การของคาร่าโฮมากา ซึ่งปัดส,สวะว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้แฟนหนุ่มของเธอเป็นคนก่อขึ้นและบังคับเธอให้ต้องทําอีกทั้งเธอยังสามารถเจรจาต่อรองในชั้นศาลโดยเธอขอเป็นพยานกล่าวโทษให้แก่ในพ่อเบอร์นาร์โดผู้เป็นแฟนหนุ่มเพื่อแลกกับการรับโทษสถานเบาซึ่งการเจรจาต่อรองของเธอในครั้งนี้ก็ประสบความสําเร็จด้วยดีและนั่นก็ได้ส่งผลให้แฟนหนุ่มของเธอต้องถูกส่งตัวไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในกรงขังของเรือนจำตลอดชีวิต ส่วนตัวเธอเองนั้นได้รับโทษสถานเบาด้วยการเข้าไปใช้เวลาอยู่ในคุกชั่วคราวแค่เพียง12ปีก่อนที่จะถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระเมื่อปี2005แล้วในปี2007คาล่าได้ตัดสินใจทำสัญยกรรมเพื่อเปลี่ยนหน้าตาพร้อมๆกับเปลี่ยนชื่อเพื่อให้กลายเป็นคนใหม่แล้วพาลูกชายวัยขวบเศษของเธออพยพไปยังประเทศอื่นๆซึ่งคาดกันว่าอาจจะเป็นประเทศทางลาตินอเมริกา อย่างไรก็ตามในตอนนี้เธอสามารถที่จะไปพักอาศัยอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคิวบาเกาะจาเมกาสาธารณรัฐเฮติสาธารณรัฐโดมินิกันหรือที่เปโตริโกอันดับที่3ยูฮาวายักคาลาวันที่3กรกฎาคมในปี1988ยุหูฮาวายักคาลา หนุ่มลูกครึ่งเชื้อสายสวีเดนฟินแลนด์วัย22ปีคงเผลอลืมตัวคิดว่าชีวิตจริงจะเหมือนกับในเกม GTA เหตุการณ์เริ่มต้นนั้นเกิดจากการที่เขาไปก่อคดีอาชญากรรมกระจอกกระจอกด้วยการขโมยจัก,กรยานสองล้อแต่แล้วเขากลับถูกพบเห็นตัวเข้าในระหว่างที่กำลังทำการขโมยอีกทั้งยังต้องโดนไล่ตามเพื่อทวงคืนจัก,กรยานจากผู้ที่เป็นเจ้าของคือนายสเตนนิวสัน และลูกชายวัย5 5ปีของเขาที่มีชื่อว่าเฟรดริกสองพ่อลูกไล่ติดตามและต้อนเขาจนมุมแต่แล้วหัวขโมยกระจอกรายนี้ก็เกิดอาการเลือดขึ้นหน้าชักปืนออกมาแกระหน่ำยิงไปที่หัวของสองพ่อลูกจนถึงแก่ความตายและนั่นก็ทำให้เขาต้องถูกจับกลุ่มตัวในสัปดาห์ต่อมาต่อมาศาลได้มีการตัดสินคดีความให้ยูหวายัคาล่า ala, เป็นบุคคลที่มีอาการป่วยทางจิต ซึ่งเขาก็ใช้โอกาสที่ศาลมอบให้นี้กลับเนื้อกลับตัวและรักษาอาการป่วยทางจิตจนหายเป็นปกติดีและจากนั้นอีก19ปีเขาก็ต้องไปขึ้นศาลฟินแลนด์โดยมีคำสั่งลงโทษให้เขาถูกจำคุกตลอดชีวิตแต่เพียงไม่นานเขาก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกโดยได้รับทันบนแทนจากรายงานล่าสุดมีผู้พบเห็นว่าเขาหันมาประกอบอาชีพเป็นคนขับรถแท็กซี่ในแถบสแกนดิเนเวีย ทางดินแดนในยุโรปเหนือซึ่งรถแท็กซี่ของเขานั้นก็ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากทางการโดยไม่สนใจประวัติทางด้านอาชญากรรมในอดีตของเขาใดๆทั้งสิ้นอันดับที่2 p e เปโดร o อลองโซโลเปสคนคนนี้ถูกจัดอันดับว่าเป็นฆาตการต่อเนื่องที่ฆ่าคนมาแล้วมากมายเป็นอันดับต้นๆของโลกจนได้รับฉายาว่า เป็นอสูรกายแห่งเทือกเขาแอนดีสโดยเขาลงมือฆ่าคนไปแล้วมากถึง300ศกด้ศพ้วยการออกตระเวนเดินสายฆ่าคนไปถึง3ประเทศคือเอกวาดอร์เปรูและโคลัมเบียในช่วงรา,าวทศวรรษที่70ต่อต้นทศวรรษที่80ซึ่งเหยือ่อแทบจะทั้งหมดของเขานั้นเป็นเด็กๆที่ถูกขมขืนอย่างรุนแรงก่อนที่จะถูกรัดคอหรือบีบคอจนตายซึ่งต่อมาเขาก็ถูกจับตัวได้ ในขณะที่กำลังลงมือสังหารเหยื่อพอดีแต่เนื่องจากทางเอกวาดอร์นั้นไม่มีบทลงโทษถึงขั้นสั่งประหารชีวิตดังนั้นเปโดรจึงได้รับโทษสูงสุดของประเทศด้วยการถูกจำคุกเพียงแค่20ปีและถูกในประเทศให้ไปดำเนินคดีต่อที่ประเทศโคลัมเบียในปี1998ต่อมาในปี1999เปโดร a อลองโซโลเปสได้ถูกปล่อยตัวออกมาให้เป็นอิสระ แล้วจากนั้นเขาก็หายตัวไปในปัจจุบันมีความเป็นไปได้ว่าเปโดรอาจจะอาศัยอยู่ที่ประเทศเอกวาดอร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาลงมือสังหารเหยื่อมากที่สุดคือราวสามศพต่อสัปดาห์ครั้งหนึ่งเขาได้เคยรำพึงรำพันเอาไว้ว่าผมชอบเด็กผู้หญิงชาวเอกวาดอร์เธอสุภาพเรียบร้อยกว่าไร้เดียงสาวกว่าและหลอกง่ายกว่า หรือจากรายงานล่าสุดของตำรวจในปี2002ซึ่งมีผู้อ้างว่าได้พบเห็นตัวเปโดรอยู่ที่เมืองลาติโนในประเทศอาร์เจนตินาโดยเขาอยู่ปะปนร่วมกับผู้อพยพและมีแนวโน้มว่าเขากำลังจะหนีไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งบางคนก็คาดว่านี่อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปออกหาเหยื่อรายใหม่ของเขาก็เป็นไปได้อันดับที่ 1. อิเซสกว์ ฆาตรกรชาวญี่ปุ่นเจ้าของฉายาบิดาหแห่งการกินคนเขาก่อเหตุฆ่าข่มขืนและกินศพของสาวสวยที่เขาแอบรักผู้มีชื่อว่าเรนนี่ฮาร์เทเวลที่ประเทศฝรั่งเศสโดยอิเซหลอกเธอมาลงมือสังหารที่ห้องพักเขาเมื่อวันที่11มิถุนายนในปี1981เขายิงที่หัวของเธอด้วยปืนจากนั้นก็ลงมือข่มขืนศพด้วยความวิปริตสุดขีด ก่อนที่จะชำละชิ้นส่วนอวัยวะต่างๆของเธอมากินสดๆหรือบางส่วนก็ถูกนำมาเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อใช้สำหรับปรุงอาหารมื้อต่อไปอิเซทดลองปรุงอาหารจากชิ้นเนื้ออวัยวะของเรนนี่หลายเมนูเช่นซาซิมิซุปมิโซะไปจนถึงเทมปุระซึ่งสภาพศพของเธอนั้นกลายเป็นภาพที่โหดร้ายเกินกว่าที่คนธรรมดาจะรับได้อิเซ ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้เนื่องจากมีผู้พบเห็นเขาทิ้งศพของเรนนี่เอาไว้ที่ข้างทางแต่เนื่องจากเขาเป็นลูกชายของเศรษฐีพ่อของเขาจึงใช้เงินว่าจ้างทนายเก่งๆมาสู้คดีซึ่งก็เป็นผลสำเร็จอิเซถูกตัดสินว่ามีอาการป่วยทางจิตจึงถูกส่งตัวให้ไปทำการบําบัดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสแต่พ่อของเขาก็ยังพยายามวิ่งเต้นทุกวิถีทาง เพื่อให้ลูกชายถูกส่งตัวมารักษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วหลังจากนั้นอิเซก็ถูกปล่อยตัวเป็นอิสระโดยไม่มีการดำเนินคดีด้วยโทษฐานฆ่าคนตายแต่อย่างใดปัจจุบันอิเซใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยเขาได้รับทั้งชื่อเสียงเงินทองและได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างเต็มที่อิเซมีโอกาสได้ออกเดินสายให้สัมภาษณ์ตามรายการโทรทัศน์ ได้รับงานแสดงหนังสําหรับผู้ใหญ่รวมไปถึงงานเขียนหนังสืออันมีที่มาจากประสบการณ์สุดวิปริตของตัวของเขาเองถึงสี่เล่มและนอกจากนี้เขายังเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงของวง Strangler และวง Rolling Stone อีกด้วย